สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนนะคะ และตอนนี้นะคะคณะของเรานะคะก็มีกิจกรรมฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์นะคะ ของน้องๆโรงเรียนพนัสพิทยาคารค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฐานที่หนึ่งนะคะ เป็นฐาน DNA นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย สวัสดีค่ะอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ช่วยแนะนำตัว
ครับผมอาจารย์วิเชียรนะครับ อาจารย์ประจำภาควิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะ หนูอยากทราบค่ะว่าฐานที่หนึ่งเกี่ยวกับ DNA อันนี้มีเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง
อ๋อฐานนี้นะครับเป็นการสกัด DNA จากวัตถุดิบทางการเกษตรนะครับ เราก็จะให้นักเรียนนะครับฝึกปฏิบัตินะครับ การสกัด DNA เบื้องต้นนะครับด้วยวิธีการอย่างง่ายนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับ เรียนรู้กระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการตัดต่อพันธุกรรม ของผลผลิตทางการเกษตรในอนาคตได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ฐานที่สองแล้วนะคะ คือฐานการหาวิตามินซีในผลไม้นะคะ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัว
ค่ะ ชื่ออาจารย์แนนนะคะ อาจารย์พัชรีคุณจันทร์สมบัติค่ะ เป็นอาจารย์ประจำคณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ
ค่ะ หนูอยากให้อาจารย์อธิบายเกี่ยวกับการเรียนรู้ของฐานอาจารย์
ค่ะ ก็ฐานของเรานะคะก็คือศึกเจ้าสังเวียน วิตามินซีนะคะ ก็คือหาปริมาณวิตามินซีในน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นใช้หลักการของการไตเตรตนะคะ ก็น้องๆก็จะได้ใช้ความรู้ด้านการปิเปตสารนะคะ แล้วก็การไตเตรตแล้วรวมถึงการสังเกตสีที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการคำนวณหาปริมาณวิตามินซีในน้ำผลไม้นะคะ ก็จะครบในส่วนของสเต็มด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฐานที่3แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำตัวก่อน
ครับผมดรเปรมศักดิ์พงษ์พลอยครับ
ค่ะ อยากจะรู้ว่าฐานที่3นี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อฐานนี้ก็คือว่าเราจะให้น้องๆเนี่ยเอา ฟ้าทะลายโจรนะครับมาสกัดแล้วก็เอามาทำเป็นเม็ดบี ผสมกับเอาความขมของฟ้าทะลายโจรเนี่ยมาผสมกับกระเจี๊ยบ ซึ่งมีความเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ออกมาเป็นอาหารแนวใหม่ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ทานง่าย แล้วก็ช่วยบำรุงสุขภาพสร้างภูมิต้านทานด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้น้องๆที่มาเข้าฐานวันนี้ได้เรียนรู้ครับ
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ช่วยแนะนำ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูรัตนาใจกว้างนะคะ มาจากโรงเรียนพนัสพิทยาคารจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ ในกิจกรรมครั้งนี้อาจารย์คาดหวังให้น้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปกลับไปบ้าง
สำหรับความคาดหวังนะคะ คืออย่างแรกเลยด้วยที่ว่าพอดูจากกำหนดการแล้วเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของการทำแลบนะคะ ซึ่งแลบเนี่ยมี 3 กิจกรรมก็คือในเรื่องของการสกัด DNA นะคะ ในเรื่องของการไตเตรตซึ่งความรู้ตรงเนี้ยเด็กที่มานะคะเป็นเด็กม.3 แล้วก็เป็นเด็กห้องเรียนวิทย์คณิต ซึ่งเราเรียกว่า เด็กกิฟต์นะคะ เป็นเด็กที่เก่ง แล้วก็จากที่ผ่านมาเราก็จะเจอปัญหาในเรื่องของโควิดนะคะทำให้เด็กเรียนออนไลน์ แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำแลบนะคะ ก็เลยคิดว่าประสบการณ์ตรงนี้ให้เด็กได้ทำแลบในเรื่องของการไตเตรตในเรื่องของการสกัด DNA เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานต่อยอดสำหรับการต่อในระดับม.ปลาย แล้วก็การต่อระดับมหาวิทยาลัยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะพี่จะขอถามความรู้สึกเกี่ยวกับฐานที่น้องได้เรียนรู้
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะ
โอเคค่ะสนุกใช่ไหมคะ
สนุกค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศและกิจกรรมภายในวันนี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันกิจกรรมหน้าเลยนะคะบ๊ายบาย